ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันอีกแล้วนะ ราคา MATIC นะครับเพิ่มขึ้น 200%หลัง Instagram และ JPMorgan ร่วมเป็น partner ด้าน NFT นะครับโดยที่ทราบกันดีนะครับในส่วนของ Polygon นะครับได้รับความสนใจจากนักลงทุนเป็นอย่างมากนะครับเช่นในส่วนของ Disney Starbucks แล้วก็ Robinhood นะครับอีกทั้งยังกลายเป็นทรัพย์สินดิจิตอลนะครับที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดในบรรดา cryptocurrency ทั่วไปจากตลาดนะครับที่หันเข้าสู่ในส่วนของตลาดแดงนะตอนนี้นะก็ตัวของ MATIC ก็ค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจจากนักลงทุนเนาะนะครับตามประกาศล่าสุดนะครับของ Instagram แล้วก็ JPMorgan นะครับก็ได้บอกว่าเขาก็ได้เป็น partner นะครับในส่วนของ เหรียญ MATIC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยPolygon นะครับได้เป็นพันธมิตรที่ดีก็คือในส่วนของ Meta ที่เป็นบริษัทแม่ของ Instagram นะครับได้เลือกในส่วนของ Polygon มาเป็น partner รายแรกสำหรับการทำ NFT เนาะซึ่งจะอนุญาตให้ผู้ใช้จัดแสดงแล้วก็ซื้อขายของสะสมดิจิตอลได้บนแพลตฟอร์มของเขานั่นเองครับในขณะเดียวกันบริษัทยักษ์ใหญ่ธนาคารอย่างตัว JP Morgan นะครับได้ใช้ Polygon เพื่อทำการซื้อขายจริงครั้งแรกนะครับโดยมีมูลค่าอยู่ประมาณ 71,000 ดอลลาร์นะ ซึ่งเป็นก้าวที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดนะก็ ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ ชื่นชอบในส่วนของ MATIC แล้วก็เก็บเหรียญ MATIC ไว้ก่อนหน้านี้เนาะส่วนตอนนี้นะครับก็ ราคาของเขาก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าดีใจด้วยกับคนที่ เหรียญ MATIC นี้เป็นเหรียญที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะละเลยไปบ้างส่วนตัวผมก็ละเลยผมยอมรับนะว่าผมละเลยเหรียญนี้ไปบ้างเพราะยังไม่ทราบนะครับว่าตลาดมันจะกลับมาตอนไหนซึ่งเขาอยากจะกลับมาเขาก็กลับมาผมก็เลย เรียกได้ว่าลงทุนไม่ถูกเลยทีเดียวว่าจะไปเหรียญไหนอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นไปได้โดยความคิดส่วนตัวของผมนะผมอยากที่จะเก็บเหรียญที่ผมสนใจไว้ทุกตัวเลยถ้าเกิดมีเงินนะ MATIC เอย Binance เอยDogecoin เอยชิบะเอยอะไรเงี้ยพอไม่รู้ว่าตัวไหนจะขึ้นถ้าตัวไหนขึ้นก็ขึ้นไปก็ขายตัวนั้นอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าเรามีเงินน้อยอะเนาะก็ต้องเลือกที่เรามั่นใจเท่านั้นนะครับก็ลงทุนในสิ่งที่เรา คิดว่าอาจจะเป็นไปได้เผื่ออาจจะมีโชคก็ได้แต่ส่วนตัวของผมแล้วก็อาจจะมีชิบะบ้าง dogecoin บ้าง Luna Classic บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเราไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ข่าวต่อมาครับ CEO ของ Stripe นะครับกล่าวว่าเขาสามารถรวม Bitcoin เข้ากับ Twitter Blue ได้ในไม่กี่วันนะ ซึ่งหลังจากที่ Elon Musk นะครับเข้าซื้อกิจการของ Twitter ได้ไม่นานนะครับก็มีการคาดเดาว่าการบริหารของ Elon Musk เนี่ยจะ เข้ามาเอ็นเอียงในส่วนของฝั่งคริปโตมากน้อยแค่ไหนจะถูกพัฒนาไปอย่างไรแล้วก็จะถูกเอาคริปโตมาใช้การชำระเงินในส่วนของ Twitter ได้เมื่อไหร่ก็ค่อนข้างที่จะมีคนออกมาให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้มากนะโดยนะครับล่าสุดก็ได้มีคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับโดย คิดว่าเป็นการโฆษณาละกันเพื่อที่จะ เก็บเกี่ยวนะครับโอกาสในช่วงนี้ไม่ว่าใครก็ออกมาพูดเนาะไม่ว่าใครก็อยากจะมีส่วนร่วมไม่ว่าใครก็อยากที่จะจับจองโอกาสนี้เพื่อที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยและมั่งคั่งในอนาคตเนาะสำหรับคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับการคริปโตแล้วก็ด้านการชำระเงินก็ค่อนข้างที่จะตาลุกวาวนะครับเพราะว่า ภาคส่วนของ Twitter เนี่ยหรือเรียกว่าส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่มหาศาลเลยได้แค่มาประมาณสัก 1-3% เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหถ้าเกิดคุณได้เป็นส่วนหนึ่ง 1-3% ของการชำระเงินของ Twitter เนี่ยคุณก็คือรวยมหาศาลแล้วนะ โดยล่าสุดนะครับคุณแจ็คมอลเลอร์นะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO ของ Stripe ก็ได้ ใช้โอกาสนี้ออกมากล่าวเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนว่าบริษัทของเขาสามารถชำระเงินนะครับด้วย ในส่วนของ Bitcoin Lightning นะครับสำหรับการสมัครเป็นสมาชิก Twitter Blue เนาะได้ในไม่กี่วันด้วยราคาเพียง8ดอลลาร์ต่อเดือนแน่นอนครับว่านี่คือโอกาสของนักทำกำไรหรือว่านักลงทุนหรือว่าคนที่ต้องการที่จะจับจ่ายนะครับในส่วนของสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาบนในส่วนของ Twitter เนาะเพราะว่าถ้าเกิด Elon Musk เอามาทางนี้แน่นอนว่าอยากจะมี partner หลายๆคนก็อยากจะเข้าไปร่วมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงมันตลาดมันใหญ่นะใครๆก็อยากที่จะไปเป็นส่วนร่วมหนึ่งครับอย่างที่ผมบอกครับว่าแค่ 1-3% คุณก็รวยแล้วนะครับ8ดอลลาร์ต่อเดือนสมาชิกของ Twitter มีเท่าไหร่คิดดูสิแล้วเอาขอแค่สัก 1% นะครับก็ได้โอ้โหคิดว่ารวยกันเลยทีเดียวเนาะในส่วนของถ้าเกิดยิ่งนะครับมีในส่วนของคริปโตเข้ามาด้วยเนี่ยความผันผวนของตลาดคริปโตถ้าเกิดคุณได้ในส่วนของสมมติว่าตอนนี้คุณได้ราคา bitcoin นะตอนนี้มาถูกไหมเป็นค่าธรรมเนียมแล้วคุณมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่พอวันใดวันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่คุณมีจากค่าธรรมเนียมในการสมัครหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยของ Twitter เนี่ยแล้ววันใดวันหนึ่ง bitcoin ราคาพุ่งขึ้นไปนั่นหมายถึงว่าโอ้โหจู่ๆเงินของคุณมันก็บวกขึ้นไปโดยแบบนอกจากจะเป็นแบบอะไรที่เรียกว่าลงทุนครั้งเดียวได้นกหลายตัวเลยประมาณนั้น ข่าวต่อมาก็ยังอยู่ในส่วนของ Twitter นะครับ Elon Musk นะครับลงภาพมีมโต้คนบ่นเรื่องค่าธรรมเนียมราคาแพงจาก เครื่องหมายการยืนยันในส่วนของว่าอะไรคือ Twitter ที่เป็นของจริงอะเนาะก็คือรูเครื่องหมายสีฟ้าอะไรนะครับโดยระบบนะครับ verification นะครับคือการยืนยันตัวตนบน Twitter เนี่ยก็ได้มีคนออกมาว่า Elon Musk เขาได้บอกว่ามันคือระบบของชนชั้นก็คือขุนนางกับชาวนาที่แบบว่าตัดสินว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอมเลยเนาะก็ Elon Musk เขาพยายามจะแก้เรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับส่วนของ Twitter ที่มันเป็น Twitter ปลอมที่มันมีเยอะนะครับอยู่ใน Twitter ซึ่งมันเป็นบัญชีปลอมและบัญชีที่ค่อนข้างที่จะเชื่อถือไม่ได้บางคนก็ไปหลงเชื่อแล้วก็สูญเสียเงินไปจำนวนมากเนาะนะครับโดยหลังจากล่าสุดของการเข้าซื้อ Twitter ของ Elon Musk นะเมื่อไม่นานมานี้ครับ Elon Musk ได้ทวิต Twitter ในส่วนว่า ระบบชนชั้นขุนนางเนี่ยมันจะต้องหายไปก็คือเขาจะไม่เอาแบบนี้แล้วก็จะมีการนะครับให้มีการยืนยันตัวตนแล้วก็จะมีการเก็บ เรียกว่าค่าธรรมเนียมหรือค่าสมัครเองก็คืออยู่ที่ประมาณ8ดอลลาร์ต่อเดือนเนาะซึ่งมันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนาะซึ่ง เขาก็บอกว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาคนที่จะยืนยันตัวตนเป็นไอTwitter Blue ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีเงินเยอะ แล้วคนที่มีอิทธิพลก็อย่างเช่น Elon Musk สตีฟ จ็อบส์หรืออะไรพวกนี้ที่เขามีอะไรพวกนี้ที่มันจะดูได้ว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นตัวจริงที่เราจะติดตามจริงแล้วเราสามารถติดตามคนนี้ได้ถูกคนนะไม่ใช่คนที่เอารูป Elon Musk มาเปลี่ยนชื่อเป็น Elon Musk ทำทุกอย่างเหมือน Elon Musk เลยแต่ว่าไม่ได้ยืนยันตัวก็คือเป็นตัวปลอมนั่นเองก็ไปหลงเชื่อแบบนั้นก็อาจจะสูญเสียเงินได้เนาะซึ่งก็มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนาะซึ่ง Elon Musk เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเฮ้ย8ดอลลาร์มันไม่ได้แพงอะไรเลย แล้วมันก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปแต่ละประเทศด้วยนะ เพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมีราคาที่มันไม่เหมือนกันนะครับโดย ยูทูบเบอร์นะครับลูกครึ่งชาวสเปนและนอร์เวย์เขาบอกว่าสิ่งนี้มันก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคนไหนคือตัวจริงกันแน่นะครับที่ยืนยันตัวตนแล้วเราถึงจะสามารถติดตามได้ถูกคน เพราะว่า บางคนก็เอารูปอย่างเช่นที่ผมบอกเอารูป Elon Musk มาเปลี่ยนชื่อเป็น Elon Musk ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ว่าคนนั้นคือตัวปลอมเนาะแล้วคนก็เสียเงินไปจำนวนนั้นเป็นจำนวนมาก แล้วก็ยังมี นักเขียนของสำนักข่าวNBC นะเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยนะยังไงมันก็ยังเป็นระบบชนชั้นขุนนางอยู่ดี คนที่มีเงิน8ดอลลาร์ต่อจ่าย8ดอลลาร์ต่อเดือนก็ยังเป็นคนที่ได้รับความสนใจอะไรประมาณนั้นนะเขาก็ได้บอกว่า Elon Musk เขาก็ทนไม่ไหวนะครับก็ทนไม่ไหวเขาบอกว่า คนบ่นเรื่องนี้เยอะมากเขาเลยตอบด้วยคลิปภาพมีมอย่างนี้นะว่าเขาบอกว่า คนบ่นเรื่อง8ดอลลาร์ต่อเดือนมันแพงไป แต่เปรียบเทียบกับกาแฟยี่ห้อหนึ่งเนี่ยที่8ดอลลาร์เหมือนกันแต่กินตอนเช้าได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็หมดไป แต่ทุกคนก็ยังซื้อกินทุกเช้า และบางคนก็กินวันละหลายแก้วด้วย ซึ่งก็บอกมันก็แปลกนะไอ้8ดอลลาร์ต่อเดือนกับบอกว่ามันแพง แต่กาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยที่กินแค่ 30 นาทีก็หมดแล้วกลับบอกว่ามันถูกและจ่ายได้อะไรประมาณนั้นนะก็แซะแบบกวนตีนกวนตีนประมาณภาษาเขาอะนะ ข่าวต่อมาครับ 5 เหรียญคริปโตที่น่าจับตามองในเดือนพฤศจิกายน 2565 เนาะอ้างอิงจากผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องกดเข้าไปอ่านเองนะครับ เพราะว่าผมจะไม่พูดถึงเหรียญนี้ แล้วก็จะไม่กดเข้าไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวช่องผมปลิวเพราะมันเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะถ้าเกิดผมเข้าไปแนะนำเหรียญนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบคือปลิวเลย เพราะว่า TikTok ไม่ให้โอกาสแล้วนะ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ แต่ก็สามารถกดเข้ามาอ่านในส่วนของสยามบล็อกเชนนะ ก็มาถึงในส่วนของ Luna เนาะ Luna ครับก็ได้มี partner เกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะก็ได้มีโปรเจกต์เกิดขึ้นเรื่อยๆ โดยคุณเมซิอัสเขาได้บอกว่ามีโครงการสนับสนุน Luna มากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็สามารถกดเข้ามาอ่านได้นะแต่อันนี้ผมจะทำในคลิปถัดไปนะเพราะว่ามันจะ 10 นาทีแล้ว TikTok มันลงได้แค่ 10 นาทีเนาะแล้วก็ในส่วนของอันนี้ในส่วนของ Terra Rebel เองเขาก็ได้บอกไว้เหมือนกันนะครับว่าในส่วนของโปรเจกต์เนี่ยรู้หรือไม่ว่าครับ Luna มีอยู่ในส่วนของ Now Payment นะครับ ก็สามารถซื้อขายบริจาคจ่ายเงินและอื่นๆได้ด้วย ก็เป็นการเรียกว่าไงล่ะ จับมือกันนะครับ ก็มี partner ใหม่เกิดขึ้นมา ก็เป็นอะไรที่เดี๋ยวเขาก็เติบโตไปเองนั่นแหละครับ และในส่วนของนะครับ สำหรับในส่วนของข่าวลือที่บอกว่า ustn กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็มันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ และผมก็ยังไม่มั่นใจด้วยนะ แต่ผมก็ได้ถามในส่วนของสลันเดอร์ไปแล้วว่าเฮ้ยตกลงแล้วเราจะมีการทำ ustn ขึ้นมาไหมสลันเดอร์เขาบอกว่าบอแบก็คือไม่มีผมก็เลยบอกว่า อันนี้ก็ต้องปกติ ผมก็ต้องให้คิดเลยนะว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เพราะปกติแล้วสลันเดอร์เนี่ยจะตอบเป็นข้อความกลับมา แต่เนี่ยเขาตอบเป็นสติกเกอร์แล้วเป็นแบบบอแบแบบนี้ก็คือ เหมือนกับแบบว่าฉันไม่รู้หรือว่าไม่เกิดขึ้นอะไรสักอย่างนึงผมก็ไม่ถูกนะว่าซันเลอร์ครั้งนี้ตอบมาแปลกมากคือตอบมาแบบ ไม่ได้เป็นข้อความเป็นตัวการ์ตูนอาจจะยังแบบหรืออาจจะมีการทำอยู่หลังบ้านก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้เนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย